มีคน เอเชีย ร่วมตรวจสอบได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ บางชนิดตรวจสอบแค่ 5,000 คน บางชนิดตรวจสอบ 20,000 คน มีเทคโนโลยีที่ต่างกัน มาจากวัคซีนที่ตายแล้ว มาจาก mRNA มาจาก virus vector แต่ละยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น AstraZeneca ไม่ว่าจะเป็น Pfizer Moderna Johnson Johnson Sputnik Sinopharm Sinovac เยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้น หลักการสำคัญในการบริหารจัดการวัคซีนเนี่ยก็คือ ความโปร่งใสใช่ไหมครับ ก็คือการประเมินความเสี่ยง ก็คือการกระจายความเสี่ยง ในการที่หลายประเทศกระจายความเสี่ยง แต่ประเทศไทยเลือกที่จะผูกอนาคต ไว้กับ AstraZeneca กว่าเกือบ 90% ในขณะที่บางประเทศมีหลายยี่ห้อที่ต่างกัน เพราะว่าบางยี่ห้ออาจจะเหมาะกับคนบางประเภท คนบางอายุ บางอันคนบางอายุอาจจะแพ้ตรงนี้ใช้ยี่ห้อนี้ไม่ได้ ก็ต้องมีการกระจายความเสี่ยงในสิ่งที่เรายังไม่รู้ที่ยังมีความแน่นอนเยอะ แต่ประเทศไทยเลือกที่จะผูกกับเจ้าเดียวเกือบ 90% นะตอนนี้ 23 ล้านโดส ก็คืองบประมาณ 4,000 ล้านบาท ถ้าจะเอาให้ครบ 50% ของประชากรก็จะใช้งบประมาณ 10,000 ล้านบาท ก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามว่าวิสัยทัศน์ในการที่จะจัดวัคซีนเนี่ยมีการกระจายความเสี่ยงหรือไม่ หรือว่าไปผูกความเสี่ยงไว้กับเจ้าใดเจ้าหนึ่ง เทคโนโลยีใดเทคโนโลยีหนึ่ง ผู้ผลิตใดผู้ผลิตหนึ่ง เจ้าของ งบประมาณ เจ้าของเงินภาษีก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถาม นายกก็แค่ตอบ เรื่องมันก็คงจะจบ ไม่มีความจำเป็นที่ผมจะมาสัมภาษณ์ แต่ท่านกลับเลือกที่จะหัวร้อน เลือกที่จะกระฟัดกระเฟียดแล้วก็ไม่ตอบคำถาม ต้องอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดเรารีบจัดการ วิกฤตโควิดได้เร็วเท่าไหร่เศรษฐกิจก็ฟื้นเร็วเท่านั้น ถ้าเราจัดการเรื่องวัคซีนนี้ไม่ชัดเจนงบประมาณ เศรษฐกิจเสียหาย 0.5% ของ GDP ครับ ปีนี้เศรษฐกิจคิดว่าโต 3% ถ้า 3-4 เดือนจัดการไม่ได้เศรษฐกิจก็ติดลบนะครับ ต้อง เรียนท่านนายกกับครม.กับรัฐบาลว่าควรจะเอาเวลา ไปจัดการความสิ้นหวังที่กัดกินประชาชน กับการที่เขาล้วงไปในกระเป๋าแล้วไม่เจอตังค์กับการที่บอกให้เขาไปซื้อมือถือในขณะที่เงินเติมอินเทอร์เน็ตบางคนยังไม่มี ถ้าท่านเอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องเหล่านี้ แก้ไขปัญหาการแพร่ระบาด อธิบายให้ได้ว่าต้นตอของการระบาดครั้งนี้ที่มาจากธุรกิจสีเทามาจากบ่อน หรือมาจากการบริหารแรงงานข้ามชาติที่ผิดพลาด ผมว่าตรงนี้นี่แหละคือการที่จะเรียกความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนมากกว่าการที่จะไปฟ้องประชาชนครับ โอเคนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ
เช่นกันครับท่าน